สวัสดีนะครับ นะฮะ คันนี้Honda Accord นะครับเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกตัวขายดีอีกแล้วนะครับ คันนี้เลือกเป็นบานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับ บานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับ ราคาโปรนะครับ 3,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยกดติดตามเพจผมไว้เลยนะครับ กดติดตามเพจผมไว้เลย เพราะว่าเร็วๆนี้จะมีโปรพิเศษอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามกันไว้เลยใครที่เห็นคลิปนี้ติดตามเพจไว้นะครับ ติดตามเพจไว้ใครที่อยากติดฟิล์มนะครับ เดี๋ยวผมจัดโปรให้โคตรพิเศษเลยนะครับ นี่คันนี้ด้านนอกเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านในทำไมมันขายดีนะครับ ตัวนี้ดีจริง ๆนะครับ นี่โปรมีเวลาจำกัดนะครับนี่ใกล้จะหมดแล้วนะ แต่ว่าผมจะจัดโปรพิเศษอีกนะครับคันนี้บานหน้า 60 รอบคัน 80 นี่นะครับ 80%นะครับรับประกัน 7 ปีใบรับประกันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีใบรับประกันนะครับนี่ใครสนใจก็ทักทายกันมานะครับ นี่โอเค สวยสดงดงามนะครับ ดูแลเต็มที่ทุกคันลูกค้าเก่าผมเนี่ย จะรู้เลยว่าผมพยายามดูแลเต็มที่ทุกคันนะครับคันไหนมีปัญหาผมจะใช้เหตุผลทุกคันนะครับ โอเค ใครสนใจทักทายมานะครับ เบอร์ 0832397651 นะครับ ร้านอยู่ลาดกระบังซอย 34/3 นะครับ ใกล้ๆกับแยกมินบุรีนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ลูกค้าติดไฟแดงบ่อยๆนะครับ นี่แยกมินบุรีเลี้ยวขวาไปเป็นร่มเกล้านะครับ ตรงไปเป็นประเวศนะครับ พาซิโอนะครับ นี่ใกล้ๆกับปั๊มแก๊สเลยนะครับลาดกระบัง 34 ทับ 34/3 นะครับ ใครสนใจทักทายมานะครับ ราคาพิเศษแน่นอนนะครับ กดติดตามไว้นะครับ จัดไปติดฟิล์มต้องมาที่นี่เลยครับ ร้านนี้เลย จัดให้เฟี้ยวๆมีห้องรับรองนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจจริง ๆ ครับผม